มาครับผม สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาติดกล้องวงจรปิดครับผม นี่ครับผม วันนี้พาทุกคนมาอยู่บ้านวังสะแบงใต้ครับผมเป็นบ้านของ น้องนาวินนะครับผม พาทุกคนเยี่ยมชมบรรยากาศนะครับผม นี้นะครับผมมาอำเภอโขงเจียมนะครับ เป็นบ้านของนี่เลยนะครับ บ้านของน้องนาวินนะครับ เรามาติดกล้องวงจรปิดจำนวน 6 ตัว นะครับ ก็เดินสายไฟเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับผม จำนวนจุดที่เราจะติดตั้งอันนี้เดินสายไฟ ร้อยท่อเข้าไปในระบบภายในเรียบร้อย ตัวนี้เป็นกล้อง Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู นี่ครับผมเราเตอร์ซิมเน็ต นี่ครับผมเป็นของ TP-Link นะครับ แรงพอสมควรแล้วก็ ตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวรอซิมกำลังมา ตัวกล้อง iMO นะครับผมมาดูเซตตัวนี้ครับผม เซตที่เราติดตั้งไปนะครับ ก็จะเป็นตัว iMO Cruiser ตัว5ล้าน4ตัวแล้วก็เป็นตัว Ranger iMO Ranger 2จำนวน2ตัว5ล้านเหมือนกันนะครับแล้วก็พร้อม ตัวนี้ครับ ขายึดอะแดปเตอร์ตัวนี้รอเซตรอ ซิมนะครับกำลังไปเลือกซิมอยู่ เหลือเซตระบบแล้วก็เอาขึ้นไปติดตั้งนะครับ นี่ครับชุดนี้ที่เราติดตั้งไป ตัวเราเตอร์ซิมเน็ต ชุดใหญ่ ตัวนี้ 5G ตัวนี้ถือว่าแรงราคา 5,000 กว่าบาท ประมาณนี้ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู รอบบ้านครับผม เดี๋ยวขอยัดกับกล้องนิดนึงนะครับผม นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูรอบๆบ้าน ในจุดที่เราติดตั้งไปครับผม นี่ครับ ตัวที่2นะครับ สำหรับหลังบ้าน แล้วก็ ตัวที่3ด้านข้าง ตัวนี้ครับด้านข้าง แล้วก็ตัวที่4มุมนู้นนะครับเพื่อส่องไปข้างนอกนะครับตัวที่4ตัวนี้นะครับ นี่ครับ เป็นบ้าน ทรงโมเดิร์นนะครับผม ในพื้นในเนื้อที่น่าจะอยู่ที่8คูณ10ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับตำแหน่ง เดี๋ยวไปดูข้างในกัน อีก2ตัว แล้วก็ชุดที่เรา ติดตั้งให้น้องนาวิน นี่ครับ ตัวที่5แล้วก็ ตัวที่ 6นี่ครับ ตัวที่ 6 ในครัว นี่ครับส่องไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์นะครับ เนื่องจาก พื้นที่อยู่ทุ่งนา เราก็เลยต้องเลือกใช้เป็นตัว นี่ครับผมเราเตอร์ซิมเน็ต นี่ครับผมเป็นของ TP-Link นะครับ แรงพอสมควรแล้วก็ ตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวรอซิมกำลังมา ตัวกล้อง iMO นะครับผมมาดูเซตตัวนี้ครับผม เซตที่เราติดตั้งไปนะครับ ก็จะเป็นตัว iMO Cruiser ตัว 5 ล้าน 4 ตัว แล้วก็เป็นตัว Ranger iMO Ranger 2จำนวน 2 ตัว 5 ล้านเหมือนกันนะครับแล้วก็พร้อม ตัวนี้ครับ ขายึดอะแดปเตอร์ตัวนี้รอเซตรอ ซิมนะครับกำลังไปเลือกซิมอยู่ เหลือเซตระบบแล้วก็เอาขึ้นไปติดตั้งนะครับ นี่ครับชุดนี้ที่เราติดตั้งไป ตัวเราเตอร์ซิมเน็ต ชุดใหญ่ ตัวนี้ 5G ตัวนี้ถือว่าแรงราคา 5,000 กว่าบาท ประมาณนี้ นี่ครับ ตัวตรวจจับความเคลื่อนไหว นะครับ บ้านก็ยัง ไม่ได้เข้ามาอยู่นะยังไม่ได้เข้ามาอยู่ยังไม่แล้วเสร็จ ยังไม่แล้วเสร็จ สมบูรณ์ กำลัง ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับผมแล้วก็ ทำโรงจอดรถนี่ ทำโรงจอดรถด้านข้างนะครับเหลืออีกเยอะอยู่โอเค เดี๋ยวรอซิม ติดตั้งเซตระบบนะครับ นี่ครับส่งไปนู่นเลยทางเข้ามานู่นจาก ในหมู่บ้านออกมาก็ประมาณ เกือบ2 กิโล ประมาณกิโลครึ่ง ประมาณนี้ โอเค น่าจะสักพักหนึ่ง ถ้า ไม่อันนี้ก็เราก็จะมาอีกวันหนึ่งครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ